สูตรหวยไทยนะครับ สูตรหวยไทยนะครับ อันนี้เริ่มต้นจาก งวด วันที่ 1นะครับ เดือน 7 ปี 67 นะครับ เลขที่ออกนะครับ 4 3 4 5 0 3 นะครับ 2 ตัวล่างคือ 89 นะครับ มันจะได้ นะครับ ผลที่ออกมาก็คือ 3 6 7 3 3 6 2 1 นะครับ ในนี้มี 36 นะครับ สูตรคือ 36 สูตรบนนะครับ ถูก นะครับ บรรทัดมานะครับ เอา 3 3 6 7 3 6 7 3 3 6 2 1 ใส่นะครับ 3 6 7 3 3 6 2 1 นะครับ เลข 3 ตัว นะครับ จะได้นะครับ 0 4 1 นะครับ ตรง 0 4 1 นะครับ เลขบนก็ 41 42 44 40 นะครับ เลขล่างก็ 36 46 37 47 นะครับ ถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับ ต่อมาเราเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้นะครับ เป็น นะครับ 407 นะครับ 041 นะครับ 46 นะครับ 407 041 46 นะใส่เข้าไปนะครับ ผลที่ออกนะครับก็คือ 095 867 28 นะครับ เลข 3 ตัวนะครับ 867 ถูกนะครับ 2 ตัวบนคือ 67 ก็เข้านะครับ ส่วน 2 ตัวล่างนะครับก็คือ 28 เข้านะครับ ต่อมาเอา 0 นะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่ 0 นะครับ ใส่ 0 นะครับ เป็น 0 0 9 5 นะครับ 0 9 5 8 6 7 นะครับ 28 นะครับ ใส่ไปนะครับ กดนะครับ ผลออกก็คือนะครับ 1 9 9 6 0 6 9 4 นะครับ 3 ตัว 606 นะครับเข้านะครับ 6006 นะตัวบนเข้านะครับ 94 ล่างก็เข้านะครับ เข้ามานะครับ ต่อไป เราก็ใส่ตัวนี้ไปนะครับ 199 นะครับ 606 นะครับและ94 นะครับ 94 นะครับต่อไปนะครับ นี่ครับ งวดนี้นะครับ วันที่ 16 เดือน 9 นะครับ ปี 67 นะครับ 3 ตัวก็จะมี 277 นะครับ 272 นะครับ 274 และ 275 นะครับ ส่วน 2 ตัวล่างนะครับ ก็จะมี 80 นะครับ 90 นะครับ 81 91 นะครับ นี่คือสูตรหวยไทยนะครับ ผิดถูกให้อภัยด้วยนะครับ นี่คือแนวทางนะครับ